สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของโหน่งวิชิตชัย Channel นะครับผมวันนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับอีกมื้อหนึง นะครับเอารถมาติดเครื่องเสียง นะครับเอารถตู้มาติดเครื่องเสียงนะครับ มาตั้งแต่บ่ายโมงเพราะว่าตอนเที่ยง เอาม้าไป ฉีดยาไปอาบน้ำฉีดยานะครับ ตอนมาบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายสองครับ เอามารื้อของนะครับตอนนี้ช่างกำลังจะติดเครื่องเสียงนะครับของรถ ฮุนได H1 นะครับใช้ติดเครื่องเสียงของดอกลำโพง JBL ครับ รื้อแล้วครับตอนนี้ ว่านนี้เขามาติดไฟว่านเมื่อก่อนติดไฟสองมือติดไฟสองมือ วันนี้เรามาติดเครื่องเสียงไปเบิ่งกันเลยครับบาย ร้านเก่าร้านเดิมครับพี่น้องร้านที่มาติดไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับ กำลัง จะ ติดเครื่องเสียงกันนะครับ แล้วก็แตร ติดแตรไม่นะครับจะเป็นปัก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  ตอนนี้ช่างกำลัง ทำหน้าจอใหม่นะครับ เราใช้เป็นดอกลำโพงอะไรนะครับ
JBL ครับผม
สุดจัด รื้อออกไม่เบิดนะครับ ผมมีเงินซื้อคันใหม่ก็มาแต่งเอาคันเก่านี่แหละครับพี่น้อง ใส่ให้มันคุ้ม ไล่มาทางรถเหลือทำสีเสร็จจะทำเบาะใหม่แล้วก็จะทำสีรถใหม่นะครับ ห้อยขูด เดี๋ยวจะไปทำสีใหม่นะครับ
เกมของสกายนี่ กาย
สติ๊กเกอร์รถแห่ ครับผม นี่คือตัวเก่านะครับ ที่รื้อออก นี่คือบล็อก sub หรือ sub box ครับของ M Audio ครับผม แล้วก็จะ ติดดอกลำโพงของ JBL ไปใส่ ข้างหน้าก็เปลี่ยนใหม่ครับ จะเอาเปลี่ยนใหม่ หลังจากกลับจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปรับหมามา เป็นเวลา6:40 นาที 45 นาที รถก็บ่ทันได้แล้วครับ นี่ครับ ติดเครื่องเสียง ตัวใหม่
ไม่ดูเลยดูไม่ได้เลยพี่ ไปเย็นผมไปจูนรอบนะจะเป็นจะตาย
อันนี้ก็ดอกลำโพง
เยี่ยมหัวเลยนะ
JBL นะครับ อันนี้ดอกที่เราจะเปลี่ยนใส่ใหม่นะครับ อีกสักพักหนึ่งครับพี่น้อง ก็จะเสร็จ เปลี่ยนยกชุด ครับ
ยังห่วงยังฮักอ้ายอยากพูดช้าว่าเจ้ายังฮัก มักขี้เหล้าคนนี้บ่ทางคนดี
เสร็จแล้วครับ กำลังลอง
ยังฮัก
ทดสอบ
ที่บ่ บอก แต่ว่ายังรอน้องอยู่เด้อลา อยากขอร้องการดา อย่าถิ่มอย่าป่าให้อีกเด้อ นา ขี้เหล้าคนนี้มันบ่ดีในสายตานา หัวใจของคนห่างขอไปตามทาง
เปลี่ยนดอก JBL ครับ
ขอ งคนบ่ดีที่อ้ายเป็นแบบนี้ เพราะคนดีทำให้อ้ายเจ็บ เหมือนกับโดนตอกเล็บมันเจ็บมันทรมาน หากเจ้าเมื่อใจ แต่สิ่งที่
แล้วก็เปลี่ยนไฟหน้า
ความร้าวราน อายทรมานขอความสงสาร อายได้บ่
ล้อแม็ก เหลือไปทำสีใหม่ครับ
แน่
ไปเฮ็ดสีใหม่เพราะว่ามัน
ว่าน้องยังแค่เรา
ห้อยหมาห้อย
บ่ นา
ขูดหลายครับ
บ่อยากกิน บ่อยากปาแต่น้องกันดาคือจัง สี บ่มีอิหยัง สิเหนี่ยวรั้งเจ้าไว้
ยังครับ
พี่เกียมเป็นไหมล่ะ
เข้า Wi-Fi ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ โอเค สองทุ่มครึ่งครับพี่น้องครับ เวลาสองทุ่มครึ่ง เอาเป็นว่า ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นะครับผมเอามาติดเครื่องเสียงยังไม่ทันเสร็จสมบูรณ์นะครับมันเดือดก่อน นะครับผมเดี๋ยวจังว่ากันใหม่อีกเทื่อนึงนะครับ เปลี่ยนดอก JBL แล้วก็ ซับ บ็อก นะครับเป็นตู้ซับน้อยๆไว้ใต้เบาะบ่ได้ติดเครื่องเสียงใหญ่ปานนั้น นะครับผมแล้วก็ติดไฟ LED โปรเจคเตอร์ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็ก ติดเครื่องเสียง ใหม่ทั้งชุด นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเบิ่งรายละเอียดรถอีกเทื่อนึงครับ ครับ
จนมาพ่อเจ้าคนไทยเจ้าผู้งามไว้ปานแต่อายขอแนมและจักว่าซอยสมใจที่เพพังลาประนามคนไทย
ติด เครื่องเสียงครับ แล้วก็ ซับบล็อกอยู่เบาะ เปลี่ยนดอก JBL
สิเป็นไปได้
เปลี่ยนล้อแม็ก แล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED ข้างหน้านะครับ เครื่องเสียงว่าท่านได้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ มันเดือก่อน ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์ให้น้ำในด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ